สวัสดีค่ะ มาพบกับครูอีกแล้วนะคะ จากสาขาวิชาเทคโนโลยีอุตสาหการ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตค่ะ แล้วรู้ไหมคะ ว่าพี่ๆ จบแล้วทำงานอะไรกันบ้าง วันนี้ครูจะพาไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง นะคะ ช่างแผนกวิศวกรรม ในส่วนของโรงแรม คอนโดมิเนียม ห้างสรรพสินค้า และหน่วยงานของภาครัฐค่ะ สอง นะคะ ผู้ควบคุมระบบค่ะ ในส่วนของโรงงานอุตสาหกรรม และหน่วยงานภาครัฐก็ได้ค่ะ สาม ค่ะ เจ้าของธุรกิจส่วนตัวค่ะ และ สี่ อาชีพอื่นๆ ทั้งหน่วยงานของภาครัฐและเอกชนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูจะมาสอนเรื่องการทำเฟอร์นิเจอร์ไม้ค่ะ เริ่มต้นจากเราต้องออกแบบเก้าอี้กันก่อนนะคะ ด้วยความรู้วิชาคอมพิวเตอร์ช่วยในการออกแบบค่ะ ออกแบบแล้วแต่อย่าลืมวางแผนการทำงานก่อนนะคะ โดยใช้ความรู้จากวิชาการบริหารการผลิตสำหรับธุรกิจอุตสาหกรรมและบริการเพื่อทำ Bill of Material หรือเรียกว่า บอม นั่นเองค่ะ จากนั้นวางแผนสั่งซื้อไม้ค่ะ โดยต้องดูจาก lead time นะคะ เพื่อไม่ให้เสียเวลารอคอยค่ะ ของมาแล้วเริ่มผลิตกันเลย ขั้นตอนนี้จะใช้ความรู้ในวิชาปฏิบัติงานช่างพื้นฐาน เพื่อทำเก้าอี้กันนะคะ ผลิตเสร็จแล้วเห็นไหมคะว่ากว่าจะผลิตเฟอร์นิเจอร์ไม้มาได้หนึ่งตัวเนี่ย เราจะต้องทำอะไรกันบ้าง แล้วรู้ไหมคะว่าทำเก้าอี้มาแล้วเนี่ย เราจะขายเท่าไหร่ เราต้องมารู้จักต้นทุนกันนะคะ ต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายของเรานะคะ ก็จะมีสองอย่างก็คือ หนึ่ง ค่าไม้ค่ะ สอง ค่าแรงของเรานั่นเอง เห็นไหมคะว่าการผลิตเก้าอี้ก็ต้องใช้ความรู้ด้านเทคโนโลยีอุตสาหการนะคะ เพื่อให้การทำงานออกมามีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะ สำหรับวันนี้ครูขอตัวไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตามแฟนเพจ Industrial Technology of PKRU แล้วเจอกันปีหน้า สวัสดีค่ะ
Created using Powtoon.